สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับกำลังสิขาอำเภอเสลภูมินะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นอำเภอแรกนะคะของจังหวัดร้อยเอ็ดที่มาจากทางยโสธรค่ะหากห่างจากยโสธรยี่สิบกิโลนึงค่ะบ่ไกลค่ะ แล้วก็ห่างจากร้อยเอ็ดก็ยี่สิบกิโลคือกันค่ะ นะคะ เฮากะสี ขับรถไปนะคะไปทางหน้าคือจะไปร้อยเอ็ดนะคะเสลภูมิเหลืออยู่สี่กิโลค่ะ ผ่านเสลภูมิก็จะเป็นทวัดบุรีนะคะแล้วก็เข้าตัวเมืองร้อยเอ็ดค่ะบ่ใกล้กันค่ะ สบายๆนะคะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศ หน้าฝนอากาศครึ้มครึ้ม เย็นสบายมาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้โรงงานเดอะซิกเรายังให้น้องเทนึงค่ะ เดอะซิกร้อยเอส อำเภอเสลภูมินะคะพมีสวนน้ำพร้อมนะคะคาเฟงกาแฟก็มีค่ะโรงแรมอยู่ด้านหลังนะคะ อันตรงไปค่ะ นี่นะคะ เห็นตึกได้หลายก็คือสิเขาเมืองเสลภูมิค่ะ ร้อยเอ็ดสามสิบเจ็ดค่ะบอพี เกือบสี่สิบกิโลค่ะร้อยเอ็ด แต่ก็บอกใกล้ค่ะ มาจากยโสสิไกลกว่านะคะ เอาไปค่ะแม่ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าโลตัสโลตัสเปิดใหม่ สาขาเสลภูมิ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เปิดมาแล้วนี่ อยู่เมืองไหนล่ะคะโลตัสเดี๋ยวเมืองกันนะ อันนี้เขาเมืองเสลภูมิค่ะ สาขาเสลภูมิสองอ๋อ มีสองหม่อง โลตัสเปิดใหม่เสลภูมิสองนะคะ นี่ แต่กี้เป็นถนนสองเลนค่ะ มันก็เลยยาก แต่ตอนนี้เป็นถนนสี่เลนค่ะ สบงสบายค่ะ นี่จะเข้าเมืองเสลภูมินะคะ ฝั่งขวามือเป็นธกสค่ะ อ๋อ นี่เหรอ โลตัสเปิดใหม่อยู่แถวนี้นี่เองนะคะ นี่ค่ะ ออกขวานิดนึงค่ะ ฝั่งขวามือเป็นบิ๊กซีมาร์เก็ตนะคะ บิ๊กซีมาร์เก็ต แล้วก็ปตทค่ะ ฝั่งซ้ายมือกะโตโยต้าแล้วก็โฮมวัสดุ อันนี้บิ๊กซีค่ะ อ๋อ อันนี้ก็โลตัสนะคะ โลตัสก็เฟรชค่ะ เปิดใหม่อยู่ติดกับปตทค่ะ อืม ต้องไปค่ะเข้าเมืองเสลภูมินะคะ ทุเรียนก็ยังยอดฮิตอยู่นะคะ ขายดีขายดีค่ะ เมืองพนสองยาจักหน่อย อันนี้คือ ซี เจ มอ ค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ ซี เจ มอ ค่ะอันนี้ก็ สีเป็นเอ่อ ศูนย์รวมนะคะใจกลางเมืองเพิ่นอยู่นี่ค่ะ โรงพยาบาลเพิ่นอยู่ฝั่งขวามือนะคะมองสวนสาธารณะค่ะ นี่เสลภูมินะคะ ก็ถือว่าเมืองใหญ่อยู่นะ เลี้ยวขวานี่ไป มหาเจดีย์ชัยมงคลนะคะ น้องพอกค่ะ พ้นทองก็ไปทางนี้ได้นะคะ เขาสิตกไปค่ะ เราจะไปทางร้อยเอ็ดนะคะเราก็ตรงไปค่ะ ตรงไปตรงไปค่ะ นี่นะคะ ตลาดสดเทศบาลเพิ่นอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ นี่ซ้ายมือตรงนี้ค่ะ ไม่ตลาดไม่ใหญ่นะคะตลาดเล็กๆค่ะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นเอ่อออมสินค่ะแล้วก็โรงเรียนมัธยมนะคะ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอค่ะ ประมาณนี้นะคะ ของอำเภอเสลภูมิค่ะพอได้คิดฮอดบ้านน้ำมือคลิปนี้ได้นะคะ เสลภูมิ สถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอค่ะอยู่ฝั่งนี้เหมือนนะคะ นี่ อันนี้เสลภูมิพีชค่ะ โรงเรียนขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ก็ปั๊มน้ำมันเราก็จะตรงไปเรื่อยๆนะคะ ออกจากนอกเมืองมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นไอคอนโฮมค่ะ นี่นะคะไอคอนโฮม โอเคค่ะ น้องหญิงขออนุญาตจบคลิปอำเภอเสลภูมิสำนีนะคะ อีกยี่สิบกิโลถึงธวัชบุรีค่ะ สามสิบกิโลก็ถึงร้อยเอ็ดนะคะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย